สวัสดีครับ Jeerp Camera Shop นะครับ วันนี้ทดสอบกล้องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เป็นNikon L35 AD2 นะครับ ตัวนี้กลไกค้างครับ ซ่อมล้างเลนส์นะครับ แล้วก็ปรับกลไกใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ เป็นกล้องใส่ถ่านนะครับ นี่ตั้งเวลานะครับ ใช้ได้ทั้งหมดครับ กินฟิล์มลองแล้วนะครับ แฟลชทำงานครับ ลองแฟลชให้ดูครับ แฟลชไฟขึ้นแล้วครับ ส่วนตัวนี้มาไฟเขียวกระพริบนะครับ เช็คสภาพให้ก็ใส่ถ่านทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ก็ไฟเขียวก็จะกลับมานิ่ง ไฟเขียวเนี่ยจะกระพริบก็ต่อเมื่อโฟกัสไม่ได้ แสงไม่พอ หรือแฟลชไม่พร้อมทำงานนะฮะก็กระพริบเหมือนกัน ตอนนี้คือเขาไม่ได้ใช้นานนะครับ ตัวประจุข้างใน เก็บประจุข้างในก็เลยต้องใช้เวลา วอร์มนิดหนึ่งครับผม ใส่ถ่านดีๆนะครับ เวลาเริ่มใช้งานตอนแรกก็จะกลับมาใช้ได้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไร ทำความสะอาดพวกเลนส์พวกอะไรให้ แค่นั้นเองครับผม เดี๋ยวส่งคืนให้นะฮะ 2 ตัวนี้ ขอบคุณครับ